ขันหมากมาแล้ว ขันหมากมาแล้ว มาแล้วแก้วลำพูวันนี้คนสวยใส่ชุดสีอะไร ที่แรกพี่คิดจะพาน้องหนีแต่พอคิดอีกทีกลัวพี่อายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ก็รับประกันพี่ยังรักสักชายเรื่องพันนี่พี่ไม่เอาแล้วน้องเอ๊ะเรื่องพันนี่พี่ไม่เอาแล้วน้องพี่มากินต่อสุดรู้แก่ใจ พี่เป็นชายชาตรีพุทธจักรยีประเพณีของไทยรักน้องจึงต้องมาขอแต่งจึงสินสอดจะแพงพี่ก็ยอมถวายพี่พกเงินนำมาหลายหมื่นเอามาให้สามชื่นใส่ตู้เซฟไว้บอกกับพี่สินวลน้องประตูเงินประตูทองน้องอยู่ที่ไหน จะได้กายเพื่อโปรดทางจะได้จุบคนงามแม่ผิวสีไทย จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ ให้สมกับที่ได้ยกขันหมากมา โอเคค่ะขบวนขันหมากมาแล้วนะคะ
โอ้โห ขบวนอะไรใหญ่โตยาวเป็นกิโลมาใกล้ๆหน่อยครับมาเชยชมความหล่อหน่อยครับเจ้าบ่าวถ้ายืนห่างขนาดนั้นวันนี้ไม่ได้ภรรยานะครับเชิญเถ้าแก่ด้วยครับสวัสดีครับวันนี้ฤกษ์งามยามดีท่านมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีมาทำอะไรกันครับวันนี้ครับ
มาขอลูกสาวบ้านนี้ค่ะ
มาถูกบ้านหรือเปล่าครับ
มามาขอน้องมุกค่ะน้องมุก
อ่า น้องอะไรนะครับ
น้องมุกค่ะ
เดี๋ยวถามก่อนว่ามีน้องมุกไหมบ้านนี้มีลูกสาวชื่อน้องมุกไหมครับมีไหม โอ้แสดงว่ามาถูกบ้านแน่นอนนำอะไรมาบ้างครับ
นำลูกชายที่น่ารัก อภิชาติบุตรมาด้วย
โอ้โห เรียกได้ว่ามีแก้วมาเคยมีเขยหล่อๆแบบนี้มาฝาก
ใช่ ถูกต้อง
นำขันหมากมามอบให้ได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เอาเลยครับทางบ้านเจ้าสาวก็เตรียมรอรับอยู่แล้วครับเตรียมหมากเตรียมพลูไว้รอเชิญญาติผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายเจ้าสาวจะว่ายังไงค่อยว่ากันดีไหมฮะ
ค่ะ
จะได้ขอเชิญขันหมากเข้าบ้านครับเชิญครับอาเดี๋ยวมอบให้ผู้ใหญ่นะลูก น้องแต่งตัวสวยๆมารอแต่ตีห้าแล้วครับ มีรางวัลให้น้องไหมครับ
มีรางวัลให้น้องไหมคะ
อ่า
ขอบคุณนะคะ
อ่าขอบคุณลูกขอบคุณไหว้สวยๆครับอ่า
กี่ซองดี
กี่ซองดี
มีตั้งร้อยล้านกี่ซองดี เอ๊ะนี่เราอยู่ฝ่ายไหนเนี่ย
เอาละครับขอบคุณครับอ่าขอบคุณน้องครับพี่จะบอกว่า นะครับขึ้นอยู่กับว่าพลาสติกของเถ้าแก่แล้วครับว่าจะพาเจ้าบ่าวของเราเนี่ยผ่านแต่ละด่านยังไงผมช่วยไม่ได้นะครับขึ้นอยู่ความสามารถของเจ้าบ่าวด้วยนะครับ
ขึ้นอยู่กับจำนวนซองเปล่า
อันนี้เดี๋ยว
เราเราอยู่ฝ่ายไหนเนี่ยลืมตัวอีกแล้วอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวขึ้นอยู่ที่เพื่อนๆนะครับจะได้ขอเชิญครับเชิญครับ
ค่ะ
เชิญครับ
อยากถามคิวว่ารักมุกหรือเปล่าคะ
รักครับ
มุกชื่อจริงนามสกุลอะไรเกิดวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไรกลุ่มเลือดอะไรคะ
อาทิตยาอิ่มจิตครับ
วันเกิดมันเกิดวันอะไรคะ
วันที่สิบเดือนสิบสอง หนึ่งเก้า
อย่าอย่าสั่นสิคะ อย่าสั่นสิคะเจ้าบ่าว เขินเขินเจ้าบ่าวเขิน เอาอย่างนี้ถ้ารักมุกจริงอ่ะท่าไหนคะที่ทำให้มุกติดใจ
เพลงมาเลยนะ
Okay, are you ready? One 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 John. Walk it, get it, just like that.
โอเคค่ะเจ้าบ่าวทำได้ขนาดนี้เพื่อนก็เชื่อแล้วว่ารักมุกจริงค่ะ
อ่าซอง
แต่ซองเดียวน่าจะไม่พอค่าเค้กหรือเปล่า
มีมีอีกเยอะไหมคะด่านข้างในมีอีกเยอะไหมคะ ก็พกมาตั้งร้อยล้านเหลือไหนซอง
ข้างในอีกประมาณยี่สิบห้าด่านค่ะ
คนละครึ่ง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ คิวคะ
โอ้ยแต่ละคน
รักมุกไหมคะ
รักครับ
รักมุกดังๆสามครั้งค่ะคิว
รักหมูรักหมูรักหมู
โอเคค่ะ ขออีกรอบได้ไหมคะ
รักหมู
อ่ะประตูอ่ะ ได้ยินเสียงเจ้าบ่าวไปถึงกับไปไม่เป็นเลยนะเพื่อนเจ้าสาวแก๊งนี้นะ อ่ะค่ะเดี๋ยวขอเชิญขบวนนักดนตรีเข้ามาข้างในก่อนนะ ขออนุญาตนะคะ นักดนตรีเข้ามาข้างในก่อนนะคะ มาค่ะขบวนถัดไปค่ะขออนุญาตนะคะ
ค่ะด่านนี้ค่ะ ด่านนี้ได้ข่าวว่าเจ้าบ่าวร้องเพลงเพราะมากเลย อยากจะให้เจ้าบ่าวร้องเพลงให้เจ้าสาวหนึ่งบทเพลงหน่อยค่ะ
เพลงนะ
แต่ตอนนี้เจ้าเจ้าบ่าวสั่นมากเลยนะ
<laughs> ช่วยหน่อย
จำเนื้อไม่ได้เลยตอนนี้
ฮุกก็ได้แค่ฮุกก็ได้จ้ะ ฉัน ขออนุญาตขอยืมไม้นะคะขอยืมตัวช่วยนักดนตรีนะ
แต่แค่มองตาเธอ วัน แต่ก็มองเธอ แค่ครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิตฉันเคยโดดเดี่ยว ให้มีความหมาย ไม่ว่าฉัน รักเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร คำว่ารักที่ผูกใจเราไว้ ไม่ให้ไกลกัน จากที่เคยเย็นชาก็หวั่นไหว จะเป็นคนอื่นไกลก็คุ้นเคยสิ่งที่ฉัน ไม่เข้าใจเลย เธอบอกกันให้รู้ เปลี่ยนชีวิตฉันไป อยากอยู่นานๆเพื่อจะเฝ้าดู ตรงนี้รักเราจะเป็นอย่างไร ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อไม่มีคนข้างกายเมื่อได้มีเธออยู่เคียงข้างกัน ฉันบอกถึง ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ ฉันหัวใจของเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย
โอ้ เดี๋ยวนะคะร้องเพราะกับนักร้องอีกค่ะ ตรงงานแล้วนะคะเป็นไงคะประตูนี้โอเคผ่านค่ะ โอ้สุดยอดเดินมาเลยค่ะ โอ้โหข้างในเรามีอีกประมาณสามสิบเก้าประตูได้เลย เก่งมากเลย เข้าใจเข้าใจ อ่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะคะขบวนอย่าเพิ่งไปนะคะขอให้นักดนตรีก่อนนะคะเรามีขบวนตรงนี้กันก่อนนะคะขออนุญาตนะคะ ถือแล้วค่ะถือแล้วค่ะถือแล้วค่ะ
ครับก็อยากจะรู้ว่าพี่ชิวจะแข็งแรงพอที่จะ ดูแลพี่มุกได้ไหมครับอยากจะเห็น ว่าวิดพื้นสักห้าทีได้ไหม
ได้ครับ
ให้ให้สิบเลย สิบเลย
โอเคใช่ไหมคะโอเคประตูนี้ผ่านค่ะ
ผมได้ยินว่าเจ้าบ่าวร้องเพลงเพราะนะครับอ่าแต่เมื่อกี้ก็ได้ยินแล้วแต่ไม่เป็นไรคือด่านนี้ด่านจะสบายสบาย ให้พูดคำว่ารักมุกสักประมาณเก้าครั้งครับเก้าครั้งนะครับ
รักมุก หนึ่งรักมุกสอง รักมุกสามรักมุกสี่รักมุกห้ารักมุกหกรักมุกเจ็ดรักมุกแปดรักมุกเก้า
ความรักไม่มีวันจืดจางนะครับ
โอ้โห เสียงดีแรงก็ดีหน้าตาก็ดีโอ้โหยัง นะคะ นี่ค่ะเอาใหม่ค่ะได้ค่ะ
เจ้าบ่าวขอให้มีมุกคนน้องมุกคนเดียวนะคะ
คนเดียวครับผม
อยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่านะคะ
ครับผม
ประตูนี้ผ่านเลยค่ะ
ครับ
ผ่านเลย
ค่ะ
นะครับประตูนี้นะครับขอให้เจ้าบ่าวพูดนะครับรักมุกที่สุดในโลกนะครับนี่นะครับ
รักมุกที่สุดในโลก
ขอดังๆเลยครับ
รักมุกที่สุดในโลก
อีกครั้งหนึ่งครับ
รักมุกที่สุดในโลก
โอเคครับ
ค่ะอ่ะ
อ่าลุงก็ขอให้ ทั้งสองคนมีความสุข แต่ต่างก็ว่า ขอให้บอกว่ามีความรักแต่ลุงไม่ค่อยได้ยิน นะลุงขอสักสามครั้งเอาสุดๆเลยนะครับ หนึ่ง
รักมุก
อย่าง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  จะเอาหลานลุงไปก็ต้องดังกว่านี้ หนึ่ง
รักมุกครับ รักมุกครับ รักมุกครับ
ครับ ผ่านครับผ่านครับ
อีกด่านอีกด่านหนึ่งใช่ไหมคะ
เหลือด่านสุดท้ายแล้วค่ะด่านสุดท้ายไม่ต้อง ด่านสุดท้ายไม่ต้องใส่ซองก็ได้ค่ะเอาแบงค์ไปเลย ค่ะด่านสุดท้ายแล้วนะคะน้องคิวก็คืออ่าพี่ก็ไม่ขออะไรมากแค่พูดว่า มุกจ๋าคิวมาแล้วนะคะ
มุก มุกจ๋าคิวมาแล้ว
โอเคด่านสุดท้ายแล้วนะคะก็จัดหนักให้ด่านสุดท้ายเลยนะคะค่ะก็ผ่านได้ค่ะ
ประตูเราครบแล้วใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวขอเชิญนะคะเจ้าบ่าวเข้าไปสู่ขอนะคะด้านในได้เลยนะคะ สุดยอดนะคะ
โอเคค่ะมองกล้องก่อนนะหนึ่งสองสาม จับมือเจ้าสาวจับมือเจ้าสาวหน่อยนะ หนึ่งสองมองกล้องอีกรูปหนึ่งเจ้าสาวมองกล้องกันอ่ามอบพวงมาลัยให้ก่อนค่ะ โอเคอ่านั่นแหละโอเคหนึ่งสองสามมองกล้องรูปหนึ่ง หนึ่งสองสามมองหน้ากันรูปหนึ่งหนึ่งสองสามต่อไปเข้าไปประคองเอวหน่อยเนาะ นั่นแหละโอเคเจ้าบ่าวเจ้าสาวนั่นแหละโอเค กล้องกันหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสามหอมแก้มเจ้าบ่าวรูปหนึ่งหอมแก้มเจ้าบ่าว หนึ่งสองสาม ลดน้ำหนักนิดนึงให้เจ้าบ่าวจุ๊บเป่งหน่อยเนาะ โอเค ต่อไปหันหน้ามาค้างไว้นะค้างไว้เพื่อนๆใครเข้ามาเร็วซ้ายขวาแล้ว อ่ะมองกล้องก็ได้มา
ฉัน ไม่เคย
สองหนึ่งสองสามยิ้มหนึ่งสองสาม เรียบร้อยค่ะ
ขออีกรอบหนึ่ง